สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ จะมาเกี่ยวข้าวกันนะคะ ได้กำหนดเกี่ยวแล้ว นี่เราก็จะมาเดินตัดกล้วย <laughs> เดี๋ยวรถเกี่ยวมันเข้าไม่ได้ รก ไป ไปตัดกล้วยกัน ไปเดิน อันนี้พันธุ์อะไรตุน สิบเจ็ด ล้มหมดเลย หนักเปล่า หนักหรือพายุ นี่เราก็จะทำการเกี่ยวหนีฝนเลยนะคะ ตกมาเป็นสิบวันแล้วมั้งไม่ได้เกี่ยวข้าวเลย วันนี้โล่งเราก็นัดรถเกี่ยวมาเรียบร้อยแล้ว รถพ่วงจอดรอแล้ว <laughs> ฟันขาตัวเองมาเป็นไง นี่จอมปลวกอ้วนเอาไปให้ไก่ นี่อ่อนดีด้วยเนี่ย อุ้ย บรรยากาศก็ครึ้มๆอีกแล้วนะคะ จะตกอีกไหมเนี่ย ไม่ใช่เราเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกนะ ฮะ ดูสภาพอากาศ มันน่าลุ้น อ้าวกล้วยนั่นน่ะ ตัดออกมา
เล็ก
เอาได้เดี๋ยวแม่งเอาไปทำกล้วยฉาบ ตัดไว้ โอ้ <laughs> กล้วยน้ำว้า เองไม่ใช่ลมพัดหรอกเขาปล่อยน้ำเปล่า ปล่อยน้ำเข้าเปล่า ฮะ เนี่ยน้ำไหลเนี่ย กล้วยลูกไม่ใหญ่เลยเนาะ เนี่ย ทบข้าวเข้าไปในนา ล้ม
กินฝรั่งอ่ะ
หุยฝรั่งบานเลยพี่ตุนกินฝรั่งดิ นั่นลูกนั้นน่ะสองลูกนั้นน่ะจะสุกแล้วน่ะ
นะ
นี่
นะ นอนกิน
ตัดมา เขาเรียกว่าฝรั่งอะไรฝรั่งป่าเหรอ
อืม อืม นอนกิน
เนี่ยเนี่ยตัดกิ่งนี้ออกด้วยเนี่ยตัดออกหมดเลย เดี๋ยวมันสูงใหญ่
พอแล้ว
ตัดอีกเดี๋ยวมันเป็นร่ม ข้าวเป็นเชื้อราอีก
เดี๋ยวเอาเครื่องมาตัด
เอาเครื่องอะไรตัด มันจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดต้นฝรั่งไง
พอแล้วเราเกี่ยวเกี่ยวได้แล้ว
ไป พอก็พอ
ไม่มีหนูเว้ย
ดูหนูอีกแล้ว กี่รูแล้วเนี่ยแต่เดินผ่านมันเนี่ย
เจ็ดแปดรู้มีตัวเนี่ยมีทางเดิน
เวอร์สามรู
เนี่ยมีทางเดิน นี่ไปนี่
รู้ได้ไง
รู้มีทางเดิน รูใหญ่
เดี๋ยวเย็นก็มาดักเลย โอ้ไม่ได้ทำพริกเกลือมันเนาะ ตัดออกเลย เหมือนไม่มีแรงแล้วอ่ะ ไม่เหมือนตอนแรกๆเลย
อืม
เดี๋ยวเอาฝรั่งใส่ถุงก่อนแป๊บนึง ป่ะจะถึงคณาขวางแล้วน่ะ เรามาไกลแล้วนะเนี่ย อ่ะแล้วรถพ่วงไปไหนอ่ะ
เจอกล้วยแล้ว
นู่นถนน อยู่ไกลมากเลย ครึ่งกิโลได้แล้วมั้ง
ได้กล้วยแล้วกล้วยปะ
ฮะ
กล้วย
เอาเดี๋ยว เนี่ยเอาวางไว้ได้แล้วให้อ่ะแล้วจะมาเก็บยังไงขึ้นรถเกี่ยว
รถพ่วงเอาเกี่ยวมา
ตัดเครือออกตัดต้นทิ้ง ทำไมฟันหลายรอบจัง
เหนียว
เนี่ยไปให้ไก่กินได้เนี่ย
อืม
ข้าวมันเหลืองสวยเนาะ เองใช่ป้องหินไหมเนี่ย
ฮะ
ใช่หญ้าป้องหินไหม
ใช่
เนาะ อ้าวแล้วตอนเรามาซ่อมข้าวไม่เห็นมีเลย
มี
ไม่มีมันมีแต่ไอ้นี่หญ้าหนวดแมวอะ เนี่ยตัดออกเลยรถเกี่ยวเขาจะได้เกี่ยวให้เราได้ตรงล้มๆเนี่ย
หมาตัดอะไร
เนี่ยต้นกล้วยตรงเนี้ยเนี่ย
เกี่ยวได้มันก็เข้าได้มันเดินหน้าเข้า
เจอปวกอีกแล้ว ปวกแก่นะเนี่ยอ้วน นั่นไง ตัวแดงแป๊ดเลย แมว มีตัวอ่อนด้วย ขึ้นกินต้นมะพร้าวหมด โอ้โห ดูรวงข้าวนี้ ดงมาเฮียบเลย รวงใหญ่ดีเนี่ยทางนี้เนี่ย อ่ะแล้วมันมีหวี เอ้ยเดี๋ยวมันมีกล้วย ตัดทิ้งทำไมอ่ะ มันมีกล้วยนั่นน่ะ
ตัวเล็ก
อืม โอ้อีกไกลเลยนู่น นู่นแม่สงสัยแม่เอาน้ำมาให้แล้วนะ ใช่ปะ สุก อุ้ยยุง กัดเจ็บ ยุงป่านี่กัดเจ็บเว้ย พอแล้ว
เดินปัดออกเลย
รู้แล้ว หน้ายายแก่เขาเกี่ยวตอนไหนเนี่ย
ระหว่างก่อนครับ
เหรอ
ไม่เกี่ยวก่อน
เกี่ยวไม่นานมั้งเนี่ยเนาะข้าวยอดเพิ่งจะโผล่
นานแล้ว
นานเนาะ
มีกล้วยเด้อกล้วยเน่า ทางหนูเดิน
กินไง
ทางหนูเดิน
มองไม่เห็นภูเขาเลยวันนี้ ปกติจะมีภูเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ นู่น วันนี้ไม่มีเลย
แหม
เออ
ไอ้เวน
<laughs> เอ็งว่าถ้าฟันคอขาดปะ
อ่า
ลองให้เขาฟันเองปะ
อืม
พ่อนี่หว่าไม่ใช่แม่ ข้างหน้าเราไง หิวน้ำแล้ว รถเกี่ยวมาแล้วนู่น
พี่เกี่ยวไหมอ่ะ
มาแล้ว เนี่ยถ้าไม่เกี่ยววันนี้เผลอๆเราก็โดนฝนอีกเนาะ เดี๋ยวเราเดินออกข้างหน้าขวางแล้วเราก็ กลับไปกินน้ำก่อนปะ อุ้ยเองนั่นมะพร้าวน้ำหอม
ดูตัวใหญ่
เจอหนูอีกแล้ว ก็รูที่เคยมาดักนั่นแหละปะ
รูใหญ่ มีตัวอยู่ ทางอย่างมัน
เนี่ยมะพร้าวน้ำหอมต้นเนี้ยอร่อยด้วยหอม ป่ะเสร็จแล้วเรา เดินกลับ
นี่ข้างบนนี่
ไปหารถเกี่ยว บอกพ่อจอดคณาขวาง
เอาติดน้ำมาที่ไหน
ก็คณาขวางไงเราก็เอารถกลับไปกินน้ำเราค่อยมาใหม่
น้ำเปิดเปิดอ้าวเลยเดี๋ยว
นี่รถเกี่ยวลงเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ว่าขนมเต็มปากเลย เสียงดังปะ
โอ้ข้าวออกดีนะ
อืมนู่นดูข้าวออก จอดดิ
จอดไปแล้ว
มาสองคันเหรอ ไปเราไปเกี่ยวข้างคันนาต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ <laughs> ดูถนนเลย อืมตรงนั้นข้าวล้มโอ้ยดูนั่นดูเขายืนโชว์พุง ใช่ปะใช่คนตัดโตปะ